โอ้โห วิวดีมากเลยแม่พี่น้องนี่ ยามค่ำยามแลงครับ โอ้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้รับชมช่อง Action Major ทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Action Major เนาะ โอ้ คลิปนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาชมวิวยามแลงนะฮะ ไม่มีอะไรมากเนาะ พอดีขับรถมาเส้นทางนะครับ ที่ข้างวัดแม่มาวขี้เหล็กที่จะไปทะลุกับป่าบงป่าไผ่เนาะ ตรงข้างวัดนี่วิวสวยดีครับเนี่ย เห็นเป็น สะพานไม้ไผ่นะ แล้วก็ลำน้ำมาว น่าจะลำน้ำมาวนะครับ ตรงนี้ อีกแห่งหนึ่งอีกที่หนึ่งนะสะพานไม้ไผ่มีสองที่นะฮะตรงหน้าก็เป็นทุ่งหญ้ากว้างๆเนาะ วิวงามดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ทำให้นึกถึงบรรยากาศ เก่าๆสมัยก่อนนะ ที่เห็นสะพานแบบนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ สะพานไม้เนาะ จอดรถแวะชมถ่ายวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันก่อนนะโอ้ไม่ได้ทำคลิปนานนะ พูดซ้ำๆซากๆ <laughs> ลิ้นพันกันไปหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ วิวดีแหละครับช่วง 2-3 วันเนี่ยฝนตกตลอดเนาะ ก็เลยทำให้ท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นมานิดหนึ่งเนาะ เนี่ยครับบรรยากาศยามค่ำยามแลงนะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับ สายน้ำเนี่ยผมว่า โอ้ สวยฮะสวย เจริญหูเจริญตาเนาะวิวบ้านเราวิวบ้านเรา ตรงข้ามเรานี่ก็เป็นวัดนะครับวัดแม่มาวขี้เหล็กเนาะ มีงานวัดอยู่นะ เสียงดนตรีตุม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 อยู่ตรงหน้านะฮะ ไม่รู้งานอะไรนะผมขับรถผ่านมานะครับ มีดนตรีอยู่นะ เนี่ยแหละครับ ตรงข้ามก็เป็นวัดเนาะ โอ้สะดุดตาตรงนี้พ่อแม่พี่น้อง รับลมชมวิวเนาะ ไปด้วยกันนะครับ วิวงามแท้เนี่ย มีฝูงนกบินบนท้องฟ้าเนาะ อยู่เมืองกรุงบ่มีให้เห็นละมั้ง บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ เนาะ เห็นแต่ตึกอะนะ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นลานหญ้ากว้างๆสนามฟุตบอลก็ไม่ใช่ ที่ส่วนบุคคลก็ไม่ใช่ไม่เห็นมีป้ายปักอยู่ แต่วิวมันดีแหละครับวิวมันดีเนาะ เป็นจังไดวิวดีบ่ <laughs> วิวดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาขับรถเล่นนะกินลมชมวิวนะ เนี่ยครับ ลมกำลังพัดเย็นเลยนะ บรรยากาศทางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บวกกับสะพานไม้ไผ่ ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วเนาะสะพานไม้ไผ่เนาะไม่ค่อยมีคนทำแล้วครับเนี่ย สายน้ำด้านหลังนี่ก็เป็น น้ำมาวนะไม่มีน้องนะ เดี๋ยวจากตรงนี้ไปเดี๋ยว พาขับรถชมวิวแถวๆนี้ดีกว่าพ่อแม่พี่น้องมา เราจะเลาะตามเส้นทางนี้ไปนะครับ เพื่อไปทะลุ หมู่บ้าน ป่าบงป่าไผ่เนาะ โอ้ <laughs> ล่าสายตาบอกค่อยได้นะ ให้ชมวิวทางฝั่งอำเภอฝางบังนะยามแลง ธรรมชาติเป็นยังไงเนาะ อันนี้แล้วเนาะลำน้ำมาว ที่ไหลผ่านเมื่อกี้ล่ะ เนี่ยครับ เส้นทางนี่สายธรรมชาติหน่อยเนาะ โอ้ ค่ำนี้แรงนี้นี่มีลมพัดเย็นเลย ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี่ร้อน วันนี้ดูเหมือน จะมีลมพัดหน่อย มาดูธรรมชาติฝั่งนี้บ้างเนาะ เป็นยังไงเนาะ ไม่รู้จะพาชมอะไรแม่พี่น้องเอ้ย ชมธรรมชาติไปเนี่ยแหละ ธรรมชาติทางฝั่งเบอร์ฝางทางฝั่งภาคเหนือ <laughs> ชมทุ่งนาชมทุ่งหญ้าไปเลย <laughs> โอ้เนาะ นะครับชมทุ่งหญ้าทุ่งนาไปเนี่ย การเกษตรกรรมของที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไร่ข้าวโพดล่ะ มีภูเขางามเลยเนาะ วิวยามแลงครับนี่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ว่างๆกัน เดี๋ยวให้พาไปเที่ยวใหม่ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ค่อยมีเวลาพาไปเที่ยวที่ไหนเลยนะ นำเสนอธรรมชาติแถวๆใกล้บ้านก่อนนะพ่อแม่พี่น้องนะ งามเนาะ มีลำธารอะไร เล็กๆน้อยๆสองข้างทาง นี่ปลูกข้าวเลยเนี่ย ข้าวเนาะ บรรยากาศมันก็สดชื่นอยู่นะปลูกข้าวเห็นข้าวเขียวขจีนะ โอ้ นี่ทำอะไรเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย เป็นป่าทึบ โอ้ ลมพัดแรง ลมพัดแรงอยู่เด้อ ที่จับมือถือก็ไม่ได้เอามานะ นี่ลำธาร <laughs> ลำธารเล็กๆ ขับรถไวไปหน่อยเนาะ เอา โอเคแล้วเนาะ แม่พี่น้องเนาะ แค่รับชมพอหอมปากหอมคอละครับ วิวทิวทัศน์ทางฝั่งอำเภอฝางเนาะ มาให้ชมมันแก้ขัดไปก่อนนะ เพราะมันหลายวันแล้วครับ ไม่ได้ลงคลิปเนาะ 2 อาทิตย์แล้วมั้ง โอ้ นี่ไร่ข้าวโพด เอา โอเคครับผม สำหรับคลิปชมวิวยามแลงเนาะ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ